สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nikki Cooking My Way Channel นะคะ นิกจะพามาทำผัดกระเพราค่ะ แต่ไม่มีใบกระเพรานะคะ นิกก็เลยใช้จะเป็นใช้อ่าบาซิลิกัมนะคะ ใบเล็กๆนี้ คือกลิ่นมันจะคล้ายๆใบกระเพราผสมใบแมงลักนะคะ แต่นิกก็จะลองใช้ดูก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงน่าจะพอช่วยได้ค่ะ หมูสับค่ะ แล้วก็ถั่วนะคะ จะใส่ถั่วนิดหน่อยเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ พริกชี้ฟ้าหั่นซอยค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูกับกระเทียมค่ะ สับผสมกันค่ะ นิกใช้พริกขี้หนูแค่เม็ดเดียวนะคะ เพราะว่าแฟนทานเผ็ดไม่ได้ค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนะคะ จากนั้นเอาพริกกับกระเทียมสับนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ค่ะ ผัดแป๊บเดียวพอค่ะ เอาหมูสับค่ะ ลงไปผัดค่ะ ลงไปผัดกับกระเทียมกับพริกเลยนะคะ ทีนี้ผัดแป๊บเดียวพอเดี๋ยวกลัวฉุนมากนะคะ ค่ะ ผัดประมาณนี้นะคะ ก็มาปรุงกันเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ กะเอานะคะ แรกๆก็อย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเราเติมได้ค่ะ รสดีค่ะ พริกไทยป่นค่ะ เพิ่มความเผ็ดแบบหอมๆนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะ สุกแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปหน่อยค่ะ ถ้าชอบแบบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ ถั่วค่ะ ลองชิมดูหน่อยค่ะ อืม รสชาติโอเคนะคะ พริกชี้ฟ้าค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บาซิลิกัมค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดกะเพราหมูสับของเราค่ะ อยู่เมืองนอกมีอะไรก็ใช้แทนกันได้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ อาจจะไม่ได้อร่อยหรือหอมเท่ากะเพราของเรานะคะ แต่นิกว่าพอ พอใช้ได้ค่ะ ผ่านค่ะ รสชาติก็ พอใช้ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้หอมใบกะเพราเหมือนกะเพราบ้านเราจริงๆนะคะ ยังไงก็ลองทำทานกันดูได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้นิกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ